สวัสดีค่ะ
Hello beautiful girl
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณเอ็มนะคะที่เปิดเพลงนี้มาให้
ยังไงดีอ่ะ เพลงไม่ยอมหมดหวัง
ยินดีมากครับ
ไม่ต้องร้อง
แล้วเราก็ไม่ต้องร้องเพลงนี้ด้วย
เดี๋ยวค่อยร้อง อยากคุยด้วย
อยากร้องก็ได้
ร้องเพลงกันมานานมาก
ปล่อยให้มันไปคุยไปก่อนให้มันข้ามไปก่อน
ฟังเพลงกลับไปดู เกือบปีแล้วมั้ง
น่าจะเกือบปีได้ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ไม่ได้กดนะ ต้องขออภัย
เข้าใจว่าแบบทุกคนบางทีก็ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักคุยอะไรเลยอ่ะใช่ปูนหรือเปล่า
เขาเป็นคนสวยและมีน้ำใจรู้ไหม
ใช่จากนี้ไปเรียกเราว่าปูนก็ได้นะคะ
ครับคุณ
แนะนำตัวนิดนึงว่ะอยากรู้จัก ไหนๆแล้วก็ถือว่าเป็นญาติกันแล้วนะ
เขานับญาติด้วยเปล่า
เพราะเราร้องเพลงด้วยกันมาเยอะมาก
ไม่เคยฟังเขาเลย
ทำอะไรอยู่ที่ไหน
เรา
ร้องเพลงภาษาอังกฤษเก่งมาก
ใช่
จริงๆก็ไม่ได้ร้องเก่งหรอกค่ะแค่พูดได้อยู่ไทย
อยู่ต่างประเทศเปล่า
สุดยอด
นี่แหละค่ะ
อายุเท่าเราเปล่า
เลยอ่ะอยากพูด
กรุงเทพ
หรือเป็นน้องหรือเป็นพี่
เป็นอ่ะ
เราเกิด19 10 พฤศจิกา 19 10 พฤศจิกา25
แก่เนาะ
19ทีหลัง
เออ
42แล้วเว้ย
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ
ตัวเลขเนาะเยี่ยมแล้วงั้นเราที่25กันเนาะ
จะมาบอกข่าวดี เพลงที่ นี่บอกแต่ญาตินะญาติสนิทมิตรสหายนะ10 20 30 คนละ
เยอะเยอะไปไหม
ญาติเยอะใช่ไหมคะ
เพลงที่บ้าๆแต่งตัวบ้า แล้วไปให้คนไข้ดูอ่ะ
คนไข้กลัวไหม
มัน มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลครับ
จริงจริงจริง
ตอนนี้มันกลายเป็นนวัตกรรม innovation ไปแล้ว
เดี๋ยวบอกข่าวดีตอนจบ
Music Therapy ที่ผมขึ้นบน wall ไว้อะนะ ต้องมานำเสนอ ก็เลยอยากจะถามความรู้สึกของ ปูนนะใช่ปูนไหม
ใช่
ว่ารู้สึกยังไงทำไมถึงมาร้องเพลงในสมู แอปอื่นเยอะแยะ เหมือนกันแต่ก่อนเราก็ร้องสไตล์เมเกอร์คนตาม 2,000 กว่าแต่ไม่ได้ร้องบ้าๆแบบนี้
เอาจริงๆสมูเป็นแอปแรกที่เรามาลองค่ะ แต่ที่นี่เพื่อนๆน่ารักมากลองแล้วก็สนุกมีความสุขไปด้วย
แต่นี่สนุก ได้เพื่อนเยอะด้วย
จริงๆครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเองคิดยังไงตัวเอง
อ้าวคุณหายไปไหน
เวลาเหลือเฟือ15 วันตอบตรงไหนก็ได้
ต้องขอโทษด้วยที่นานๆทีจะเข้า
แต่ไม่ต้องตอบหมดเวลานะเดี๋ยวไม่มีช่อง
ไม่
มาเดี๋ยวนี้ไม่
พูด
เป็นไรเลยมาตอนไหนก็ได้
ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ ที่
ดนตรีมันผ่อนคลายได้จริงไหม
จริงๆอย่างเวลาเราเครียดเงี้ยแล้วก็เข้ามาร้องเพลง
อืม
จริงนะ
หรือว่าฟังเพลงที่เพื่อนๆร้องไว้ก็ทำให้รู้สึกแบบ happy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราว่า สัมภาษณ์นิดนึงรู้สึกยังไงในเพลงที่เราบ้าๆรู้ตัว
เราชอบคุณมาให้กำลังใจเราตอนที่เรา
รู้สึกว่า
เปล่า
ร้องไห้ร้องห่มอ่ะ
มันแปลกดีค่ะ
เราเคยไปเจอกับเราเพลงแรก
แต่ฟังแล้วมีความสุข
เพลงอะไรจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้
จริง
สารภาพเลยว่าจำไม่ได้จริงๆว่าเพลงแรกที่มาร้องด้วยคือเพลง
แก่นะ โอเค เดี๋ยวมาคุยต่อ
เหมือนกัน
อะไร แต่ว่าจำได้ว่าเป็นเพลง
ไม่รู้ใช่ปูนไหมเนี่ย
ไทยโบราณ
ไปนี่มึงไปได้แล้ว
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเพลงอะไรแต่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะอยากร้องเพลงโบราณโบราณแล้วแบบเปิดมาเจอคุณเอ็มแล้วคุณเอ็มแบบร้องเพราะมากก็เลยแบบขอมาร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไทยโบราณเหรอ ช่องไหนนะ บุพเพสันนิวาสเหรอต้องมีคนดังๆเปล่าหรือต้อง
คุณเอ็มแบบถามมาเยอะมากนี่ก็เลยจดใส่กระดาษเอาไว้ว่ามีถามอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ไปกดดู ความจริงเราร้องมาตั้ง
เอาจริงๆเมื่อ
กันยา 60นะถือว่าร้องเยอะมาก
กี้บอกไปแล้วแหละว่าจริงๆเราอยู่กรุงเทพที่เราพูดภาษาอังกฤษได้คือแบบแค่พูดได้เฉยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก
พูดสุดยอดแล้ว
แล้วก็ถ้าไม่รู้คุณเอ็มอยู่ที่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอ็มว่างก็
โคราชครับ
บอกได้นะคะถ้าเกิดเราว่างเราจะแบบขึ้น
ว่างว่าง ว่างจะไปอยู่เร็วๆนี้แหละ
จะเป็นไกด์ทัวร์ให้ เซอร์ไพรส์มากที่คุณเอ็มบอกว่าคุณเอ็มอายุ 42ซึ่ง
42 แล้ว
เอาจริงๆเห็นคุณเอ็มครั้งแรกคิดว่าคุณเอ็มแค่แบบ27 28 29 30ไม่น่าจะเกิน30เพราะว่าดูแบบ
ดู ดู
พลังเยอะมากแบบ energy แล้วก็แบบแปลงร่างได้เยอะมากเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคนติงตองอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ตีนกา อันนั้นคือเช็คคือที่ทำยังไงจะได้ฮาไงคือต้องการทำอันเนี้ย
ทำให้เวลาเข้ามาดูคุณเอ็มอะค่ะรู้สึกว่าโอ๊ย happy จังแล้วก็เชื่อว่าอันเนี้ยเป็น
ที่จะทำได้เหมือนกัน
innovation ที่ดีตัวหนึ่งที่ คุณเอ็มทำขึ้นมาแล้วคนไข้เวลาดูอะค่ะเขาจะรับรู้ได้ถึงความสุขความตั้งใจที่คุณเอ็มตั้งใจร้องมาให้กับทุกคนทั้งคนฟังเองแล้วก็คนไข้เองด้วย
ใช่ผม ชอบมากๆเลยเวลาคนไข้ดูคนไข้ยิ้มอ่ะ
แล้วอย่างที่เคยบอกว่าคุณเอ็มอะเวลาร้องแล้วมันจะมีแบบวิ่งวิ่งออกมาที่ตาเหมือนกับเป็นส่งความสุขมาทางตาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณเอ็มคือดูแล้วรู้เลยว่าคุณเอ็มตั้งใจแล้วก็จะ
อื ม
ส่งผ่านไปให้คนอื่นๆอะไรเงี้ยทำให้คนอื่นฟังแล้วก็
ตั้งใจทุกเพลงครับเพลงเพราะก็ตั้งใจทุกเพลงเพราะ
มีความสุขอย่างเราเงี้ยเวลาเราเครียดเปิดมาจากคุณเอ็มปุ๊บ
เพลงตลกก็ตั้งใจตลก
ก็หายเครียดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
<laughs> ดีใจอ่ะ
แล้วก็ อืมอะไรอีกเนาะ <laughs> ไม่รู้จะคุยอะไรคุณเอ็มมีอะไรถามก็ถามได้เลยค่ะแต่ว่า
โอเค
เห็นว่าคุณเอ็มเป็นคุณหมอแต่ว่าเป็นคุณหมอด้านไหน
เดี๋ยวถาม เป็นนักวิชาการสาธารณสุขก็คือเหมือนหมออนามัยนะครับทำงานมา22
รักษาอะไร ไหมคะ
ปีแล้ว ไงเหรอก็ตรวจรักษาโรคทั่วไปเย็บแผลฉีดยา ยกเว้นรักษาโรคเรื้อรังพวกความดันเบาหวานหัวใจก็จะเป็นหน้าที่ของพยาบาลกับแพทย์ เราจบสาธารณสุข ก็จะไปกรุงเทพเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวถ้าไงทิ้ง ID ไลน์ไว้ดีไหม เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยจะบอกว่าอะไรจะจบแล้ว ตอนนี้ชนะระดับเขตแล้วครับ รอกระทรวงประกาศผลว่าจะได้ไปนำเสนอระดับประเทศหรือเปล่าสุดยอดไปเลยปูนดีใจอ่ะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนกัน